Honda Civic อี เจ วัน นะ แต่ว่าจะเป็นสีขาวน้ำเงินนะครับ ราคาอยู่ที่ล้านนิดๆนะครับ ล้านนิดหน่อยนะ ก็ซื้อมานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะนี่นะครับ มาดูก่อนนะว่ารอบๆเป็นยังไงนะครับนี่ นี่คือที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาดูด้านสมรรถนะก่อนเนาะ นี่นะครับ ก็ คล้ายๆกับตัวสีดำนะ จริงๆนะครับ คล้ายกัน นี่แรงๆอย่างนี้เลยนะ แรงๆอย่างนี้เลยนะฮะ เป็นหนึ่งในคันที่ราคาไม่สูงนะสำหรับ คนที่เข้ามาใหม่ๆเนาะ อยากได้รถสวยด้วยแล้วก็ แรงด้วยนะ ถ้าเป็นสมรรถนะผมบอกเลยว่าดีนะ เป็นคันละล้านที่รู้สึกว่าคุ้มอ่ะ คุ้มกับเงินนะ นี่นะ ทรงด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ โอ้โห ขึ้นอย่างเท่เลยนะ เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนัทโตครับ กับเกม จี ที เอ วี ในโหมดออนไลน์นะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับซีรีส์ที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็คือแต่งรถนะจากหนังดังกันเนาะ วันนี้จะมาสอนแต่งคันนี้นะครับ ก็คือตัวของ Honda Civic อี เจ วัน นะ แต่ว่าจะเป็นสีขาวน้ำเงินนะครับ ซึ่งเจ้าคันนี้จะโผล่มาในช่วง เริ่มแรกของหนังเนาะ จะเป็นหนึ่งในสี่คันที่แข่งกันนะ จะมีไบรอันดอม แล้วก็จะมีเอ่อเด็กคนหนึ่งที่เป็นเอ่อชาวจีนใช่ไหมที่จะใช้รถ ตัวของ Honda Civic แต่ว่าเป็นสีขาวนะสำหรับ Honda Civic ตัวนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะ เป็น Dinka Kenjo เอส เจ นะครับ ก็เหมือนเดิมนะวิธีซื้อนะครับ รถคันนี้นะ อ่ะ วิธีซื้อรถนะครับ คันนี้นะที่เป็น Honda Civic นะครับ ก็คือ Dinka Kenjo เอส เจ นะ ก็เข้ามาที่ Southern San Andreas นะครับ เลื่อนลงมานิดนึงนะในหมวดหมู่ของรถสองประตูนะครับ ก็จะเจอคันนี้นะ คันสีเขียวตรงนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ล้านนิดๆนะครับ ล้านนิดหน่อยนะ ก็ซื้อมานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะนี่นะครับ มาดูก่อนนะว่ารอบๆเป็นยังไงนะครับนี่ นี่คือที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยงามเลยนะ ใกล้เคียงนะ ใกล้เคียงนะครับ ต้องบอกว่าในเกมนี้เนี่ย รถตระกูลฟาสมีเยอะนะ มีเยอะแล้วก็มีหลายคันนะครับ อ่ะ ไปฮะ มาดูด้านสมรรถนะก่อนเนาะ นี่นะครับ ก็ คล้ายๆกับตัวสีดำนะ จริงๆนะครับ คล้ายกัน นี่ แรงๆอย่างนี้เลยนะ แรงๆอย่างนี้เลยนะฮะ เป็นหนึ่งในคันที่ราคาไม่สูงนะสำหรับ คนที่เข้ามาใหม่ๆเนาะ อยากได้รถสวยด้วยแล้วก็แรงด้วยนะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องแต่งให้เหมือนในหนังก็ได้นะ แต่งแบบที่คุณชอบก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปแต่งนะว่าแต่งไงนะครับ ให้มันได้แบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นสมรรถนะผมบอกเลยว่าดีนะ เป็นคันล้านล้านที่รู้สึกว่าคุ้มอ่ะ คุ้มกับเงินนะ นี่นะฮะ แสงขาวนะ เป็นนีออนสีขาวนะครับ กับควันขาวนะ ตอนนี้นะฮะ ที่ใส่อยู่นะครับ กลับมาที่ Auto Shop ใน ซี อี โอ ของผมนะ เขาว่าใกล้นะครับ ใกล้ดี นี่นะ ทรงด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ โอ้โห ขึ้นอย่างเท่เลยนะ อ่ะ โอเคครับ มา เดี๋ยวมาแต่ง มาแยกอะอะไรให้ดูนะว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ถึงจะออกมาเป็นทรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับ นี่ แบบสวยๆอย่างนี้เลยนะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย หมุนให้ดูอีกสักรอบนะ นี่นะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกับ Armor นะ การบุบสลายนะครับ Armor ตัวนี้เนี่ย บางคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะ คือมันไม่ใช่การใส่เพื่อให้รถมีเกราะนะ มันไม่ใช่นะครับ อันนี้มันคือค่าบุบสลายของมันนะ ถ้าคุณไม่ใส่เลยเนี่ย รถเวลาคุณชนนะ มันจะเบี้ยวง่ายนะครับ เอาง่ายๆนะ มันจะเบี้ยวง่ายนั่นเองนะครับ ถ้าเราใส่อัปเกรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันค่อนข้างจะไม่ค่อยเบี้ยวนะ มันจะมีรอยถลอกเฉยๆนะ ประมาณนี้นะฮะ เบรกครับ ก็ใส่นะที่คุณชอบนะครับ ใส่อะไรก็ได้นะ แต่ผมใส่เป็นแบบแข่งนะครับ Race Breaker นะ Bumper ครับ Bumper หน้านะ ให้เลือกเป็น เอ อาร์ ซี Bumper นะครับ เอ อาร์ ซี Bumper มันก็จะได้เป็นทรงแบบประมาณนี้ นะ คล้ายๆกันนะครับ อ่ะ ต่อครับ ตัวของในส่วนของด้านหลังนะ ใส่ Tuner Bumper นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย มันจะยื่นออกมานิดนึงนะครับ ต่อไปครับ Engine นะ หรือว่าตัวเครื่องนะครับ อันนี้ แต่งนะ ตามที่คุณชอบก็ได้นะครับ จริงๆนะ เพราะว่าเราไม่เห็นข้างในนะฮะ อ่ะ ก็เป็นฝาครอบนะ ฝาครอบจะให้เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ แบบคาร์บอนก็มีนะ สำหรับคนที่ชอบแบบคาร์บอน อ่ะ อ่ะ Engine Upgrade ครับ ก็ใส่ Level สี่ นะ อ่า นี่เป็นบาร์คัมนะครับ ก็ใส่นะ อันที่คุณชอบนะครับ แบบคาร์บอนก็มีนะ มาที่ท่อนะครับ ก็จะเป็น Chromium Tuners นะ ตัวนี้นะครับ อ่า นี่ จริงๆแล้วมีหลายแบบนะครับ แบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะ อ่า ก็ใส่นะ แบบที่คุณชอบนะฮะ แต่ของผมใส่เป็นประประมาณนี้นะ เพราะว่าในหนังมันน่าจะใส่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ มาที่ ตรงข้างหน้านะ ชิ้นข้างหน้าตรงนี้นะครับ ไม่ต้องใส่นะ หรือจะใส่ก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ อยากแต่งเพิ่มเติมก็ใส่เป็นแบบคาร์บอนก็ได้นะ นี่นะครับ มาที่ฮูดครับ นี่ไม่ได้แปะอะไรนะ หรือใครอยากจะแปะก็ได้นะครับ ก็สวยดี อ่ะต่อไปครับฝากระโปรงครับผมก็จะมีหลายรุ่นหลายแบบนะแต่ว่านี้ไม่ได้แต่งนะครับเพราะว่าในหนังเนี่ยใส่เป็นฝากระโปรงเรียบนะครับเนี่ย แบบใสก็มีนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบใสเนี่ยจะมองไม่เห็นโลโก้ของสติกเกอร์นะ อ่านะครับมาถึงคอนโซลภายในนะครับ
Life is hard when you can have anything.
เนี่ยก็มีแบบหลายแบบนะนะแบบคาร์บอนก็มีนะครับ แต่ว่าผมใส่เป็นแค่ประมาณนี้นะมันจะได้แบบกลมกลืนไปนะครับ ประตูครับผมประตูเนี่ยผมใส่เป็นอันเก่านะเพราะว่า แบบนี้มันเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์อ่ะมันแปลกๆนะผมไม่ไม่ไม่ค่อยคุ้นตาไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ก็เลยไม่ใส่นะฮะ อ่ะมาที่เบาะครับผมเบาะนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเป็นเบาะเดิมนะเพราะถ้าเป็นเบาะใหม่เนี่ยมันรู้สึกแปลกๆนะครับ นะมันจะเป็นทรงประมาณนี้นะ พวงมาลัยครับผมเหมือนเดิมนะก็ยังเก็บอันเดิมมาไว้นะครับเพราะว่ามีโลโก้นะ มาถึงไฟหน้าครับก็ใส่หลอดซีนอนนะฮะ แล้วก็ไฟติดไฟนะนีออนนะครับด้านล่างนะ แต่แต่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนสีนะครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้อ่าแล้วแต่คุณชอบนะแต่ว่าผมเอาให้มันเข้ากับรถไงก็เลยเป็นสีขาวนะครับ ต่อไปครับเรื่องของลายนะลายนะครับให้เลือกมาเป็นอันที่สิบสองนะครับนี่ นี่นะตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นลายนี้เลยนะเหมือนในหนังฟาสเลยนะครับ หรือจะชอบลายอื่นนะก็มีนะครับเนี่ยดูได้เข้ามาดูได้นะ อันนี้นะครับมีลายเยอะแยะนะ แบบอนิเมะก็มีนะสวยงามนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยสำหรับคนแบบชอบอนิเมะ
Bubbles or something?
อ่ะนี่แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ผมก็น่าจะเคยเห็นในหนังนะน่าจะเป็นสักคันหนึ่งนะแต่ว่าผมนะยังไม่ได้แต่งนะครับก็เลย ยังไม่มีนะ อันนี้ต้องลายนี้นะครับถ้าอยากได้เป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็จะตีเส้นนะมาจนถึง ปลายท้ายนะครับเนี่ย สวยงามต่อครับ นี่เป็นในส่วนของกระจกนะครับกระจกนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะหรือใครจะเปลี่ยนให้เป็นทรงนี้ก็ได้นะเนี่ย ทรงประมาณนี้นะครับก็ได้เหมือนกัน มาถึงป้ายทะเบียนครับก็เปลี่ยนได้นะ อาจจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเหลืองก็ได้นะนี่ครับสวยดีเหมือนกัน หรือจะใส่เป็นสีดำเลยก็ได้นะ อ่ะ แล้วในส่วนของสีนะครับ สีเนี่ย เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นนะว่าห้องเครื่องข้างในผมจะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเนี่ยมันจะเป็นสีบลูนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนนะให้มันเป็นสีขาวนะครับ บางทีผมก็ลืมเช็คนะบางอันนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับตอนนี้ข้างในก็เป็นสีขาวแล้วนะใครที่เปลี่ยนมาแทบจะทุกชิ้นแล้วยังไม่เป็นสีขาวก็มาลองเปลี่ยนตรงนี้นะครับก็อันดับแรกเนี่ย อันนี้ primary เนี่ยจะเป็นสีหลักนะครับสีหลักของรถของเรานะ อ่าก็มีหลายแบบนะมีแบบโครเมียมคลาสสิกนะ clouds นะครับ แล้วก็ metallic อะไรอย่างงี้นะฮะอันนี้ก็ลองมาเปลี่ยนดูนะครับแล้วถ้ามันยัง มันยังไม่เป็นสีเดียวกันหมดนะก็มาต่อที่ secondary นะครับแล้วก็เลือกในสีที่คุณต้องการนะอ่า ก็ได้นะครับ อ่ะมาถึงโรครับโรนี่ผมไม่ได้ใส่นะเพราะว่าค่อนข้างจะเกะกะนะก็เลยไม่ใส่นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่นะถ้าจะเอาให้เหมือนนะครับก็ไม่ใส่
How many cars are in this garage again?
อันนี้ให้ เปลี่ยนมาเป็น primary นะครับมันจะเปลี่ยนตามสีหลักของคุณนะเออจะตะมันจะเปลี่ยนไปตามสีหลักของคุณนะ ถ้าคุณใส่เป็นสีส้มมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะไอ้สีเหลี่ยมๆเนี่ย อ่ะนี่ด้านข้างนะครับก็ ใส่เป็น primary นะครับเพราะว่าเวลาเปลี่ยนสีจะได้เป็นสีเดียวกันหมดนะ อ่าด้านข้างครับก็เลือกอันสุดท้ายนะครับ หรือใครจะเลือกอันไหนก็ได้นะ อันนี้ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะ อ่ะนี่เป็นกันชนนะครับกันชนหน้า
Life is hard when you can have anything.
มีหลายทรงนะถ้าจะเอาให้เหมือนนะครับเท่าที่ผมไปดูมาก็คือตัวนี้นะ เป็นสตรีทนะครับตัวนี้ ประมาณนี้ ต่อไปครับสปอยเลอร์ครับให้เลือกเป็น Drift Spoiler นะก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยจะมีไฟด้วยนะตรงนี้นะครับ คล้ายๆกันอ่ะคล้ายๆกับตัวของ Honda Civic Ej วัน ตัวแรกที่เป็นสีดำนะแต่ว่านี้จะเปลี่ยนเป็นสีขาวเนาะแล้วก็มีลวดลายนะครับประมาณนี้
Making decisions is stressful.
อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะถ้าชอบก็ใส่นะครับ อันนี้โหลดนะก็โหลดลงมาสักหนึ่งขั้นนะครับหรือจะไม่โหลดก็ได้นะนี่นะครับ ข้ามมานะครับก็ตัวนี้นะใส่เป็น Race นะครับ Transition นะตัวนี้นะครับ แล้วก็ Turbo นะใส่ Turbo เข้าไปนะครับ มาถึงล้อแม็กครับล้อแม็กนี่ถ้าจะไม่ผิดจะอยู่ในส่วนของ อ่า High End มั้งนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ อ๋อจำผิดนะฮะทางนั้นอ่ะ อยู่ในส่วนของสปอร์ตเหรอ เอ๊ะผมเป็นตัวไหนเนี่ย อยู่ตรงไหนอ่ะไม่ใช่ตัวนี้เหรอแรกผมนึกว่าเป็นตัวนี้นะเนี่ย อ๋อ ถูกแล้วครับเป็นคาร์บอน อาร์ เอส นะ อ๋อไม่ใช่เป็นคาร์บอน S Racing นะครับตัวนี้นะครับ ถ้าคุณใส่ตัวของโครเมียมอ่ะมันมันจะเป็นแบบนี้นะนี่ ถ้าอยากให้มันดำหมดนะครับก็ให้เลือกไปที่ข้างบนนะครับแล้วก็เลือกเป็นคาร์บอน S Racing เหมือนเดิมนะแล้วก็ค่อยมาปรับสีเพิ่มเติมนะครับตรงนี้นะแล้วมาเปลี่ยนเป็น black นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้นะนะครับเป็นสีเอ่อเขาเรียกอะไรแกนกลางนะแกนกลางเพลามันนะตรงนี้นะครับ อ่ะมาถึง กระจกครับกระจกลดลงมาเป็น Light Smoke นะครับหรือจะเป็นกระจกใสก็ได้นะหรือจะเป็น limo เลยก็ได้นะครับ เป็น limo ก็ดำเลยนะมืดสนิทนะครับก็สวยไปอีกแบบนึงนะ อ่ะแค่นี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวของ เอ่อ Honda Civic อี เจ วัน นะตัวนี้นะครับนี่ สวยงามอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือผมไปแกะรายละเอียดมาแล้วล่ะในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะนะแต่ก็พยายามให้ใกล้เคียงที่สุดนั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้ ใครชอบก็เอาไปแต่งตามได้นะผมก็แกะมาจากในหนังนั่นแหละนะครับแกะมาจากตัวหนังนี่แหละนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Honda Civic อี เจ วัน นะตัวสีขาวน้ำเงินเนาะตัวนี้นะครับผมมาช่วงต้นเรื่องนะครับ ที่จะแข่งกันสี่คนนะ อ่ะไปครับเดี๋ยวพาไปขับเล่นนิดหน่อยนะ อ่ะไป let's go โอ้ย อ่ะบุกกองถ่ายครับบุกกองถ่ายหน่อย นี่ครับเอามาขับเล่นในกองถ่าย ขับดีผมบอกเลยนะคัน คันนี้ไม่รู้สิมันเป็นอาจจะเป็นที่รุ่นของรถด้วยนะสเปคของรถที่เขาปรับมานะครับก็ดีอ่ะคันนี้นะครับ นี่ แรงๆนี้เลยทำไปเล่นไปนะ เราแต่งเสร็จนี่ก็คือแรงนะครับ ใช้ได้เลยนะ ถ้าเป็นสำหรับแบบคนชอบรถญี่ปุ่นนะเออก็ จะดีนะครับจะดีหน่อย อ่ะนี่นะครับเนี่ย ขับสนุกนะสำหรับผมนะครับ แล้วก็ผมเป็นคนชอบแต่งรถตามหนังอยู่แล้วนะเออหรือใครอยากจะแนะนำนะให้แต่งตามเรื่องไหนคันไหนนะครับก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวถ้า มีโอกาสจะแต่งให้ดูนะ อ่านี่นะครับประมาณนี้ ใช้เงินอยู่ประมาณล้าน ล้านต้นๆเนาะในการซื้อรถนะครับ แต่งอีกประมาณ ห้าหก แสนได้มั้งนะประมาณนี้นะฮะ อ่ะดูมุมอื่นบ้างนะดูมุมอื่นบ้างนะ ดูมุมด้านบนบ้างนะ อ่ะโอเคครับประมาณนี้แล้วกันเนาะใครชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe ครับหรือว่าใครอยากให้แต่งรถคันไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะ ฝากทุกคนช่วยกันกด Subscribe ครับกดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ